สวัสดีครับ ผมนายณชกฤษรุ่งโรจน์จากสาขาการสร้างเครื่องดนตรีไทยชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สองครับผม ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจาก product เรื่องไม้ระนาดครับผม ไม้ระนาดเนี่ยครับเปรียบเสมือนเป็นอาวุธ ของนักดนตรีที่เล่นเครื่องดนตรีประเภทนี้ครับเหมือนกับนักรบที่ต้องมีดาบถ้านักรบที่ไม่มีดาบก็ไม่สามารถจะไปต่อสู้ใครได้ครับ ซึ่งไม้ระนาดนะครับในปัจจุบันก็มีผู้ที่ผลิตออกมามากมายครับแต่ในแนวทางเนี่ยเป็นแนวทางของ คุณครูพริ้งดนตรีรสครับของคุณครูที่อยู่กรมศิลปากรครับผมซึ่งเป็นแนวทางแบบโบราณครับซึ่งหาผู้ผลิตได้ยาก ทางสาขาจึงได้เห็นความสำคัญของแนวทางนี้จึงได้เชิญอาจารย์วิรัตสงเคราะห์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาเป็นวิทยากรเผยแพร่ครับผมเริ่มจากเราต้องหา ไม้สำหรับในการทำก้านส่วนนี้นะครับซึ่งใน ชิ้นนี้จะเป็นไม้ไผ่สีสุกครับซึ่งจะต้องมีความแก่พอสมควรครับโดยเราจะต้องตัดไม้ไผ่ที่อยู่ตรงกลางของกอไม้ครับซึ่งไม้ไผ่เวลาโตจะโตจากตรงกลางกอแล้วขยายออกไปข้างนอกเรื่อยๆครับเราจะต้องไปตัดตรงกลางกอที่เกิดเป็นต้นแรกครับซึ่งจะได้ความแก่ที่แน่นอนที่สุดและเมื่อเราเหลาเสร็จแล้วเราก็จะผ่าซีกและเหลาเรื่อยๆจนกลมได้ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรครับก้านยาว สี่สิบ เซนครับและเราก็ตัดผ้าปื้นขนาด สอง เซนติเมตรแล้วพันไปเรื่อยๆจนได้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหัวประมาณ สี่ เซนติเมตรแล้วจึงทำการพันอวดครับพันอวดคือการพันโชว์ได้ให้เกิดสีสันที่สวยงามครับแล้วปิดด้วยผ้านอกสีขาวครับการพันไม้แบบโบราณหาผู้ผลิตและผู้สืบทอดได้ยากในตอนนี้ครับจึงทำให้ผู้ที่อบรมเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจและสามารถหารายได้เสริมให้กับผู้อบรมครับผมก็เป็นบุคคลผู้สนใจดนตรีไทยทั่วไปครับที่หรือเป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนเกี่ยวกับดนตรีไทยก็ได้ครับก็ครั้งล่าสุดที่ผมไปขายผมได้มีอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับได้มาติดต่อกับผมเขาก็สนใจว่า ตำรับเนี่ยเป็นแบบโบราณซึ่งหาผู้สืบทอดและผู้ผลิตได้ยากจึงติดต่อให้ผมเอาไม้ไปส่งเขาที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ แล้วก็อาจารย์เขาก็บอกว่าได้คุณภาพเสียงที่ดีเพราะว่ามีการพันที่ประณีต จากข้างในถึงข้างนอกครับเพราะว่า ไม้ตำรับเนี่ยครับข้างในจะพันหนึ่งชั้นแล้วทิ้งไว้หนึ่งวันครับคือหนึ่งทิ้งไว้วันต่อวันครับ เพราะฉะนั้นไม้คู่นี้จึงมีความประณีตตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกครับซึ่งได้ผลตอบรับกลับมาที่ ค่อนข้างดีพอสมควรครับ